วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการทำบุญกันโยม ที่เราทำกันอยู่เป็นประจำประจำเนี่ย ทำอยู่เป็นประจำประจำเนี่ยเราจะทำยังไง ให้เราเนี่ยได้บุญ การทำบุญทุกวันนี้ มันมี หลายช่องทางมาก ไม่ใช่แค่การเอาเงินมาถวายวัด บางท่านคิดว่า ผม ไม่มีตังค์ครับหลวงพี่ ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีเงิน ไม่กล้ามาวัดไม่กล้ามาทำบุญ โยมอย่าไปยึดติดว่าการทำบุญเนี่ยอยู่ที่เงินอย่างเดียวนะไม่ใช่จะเป็นการเข้าใจผิดมาก โยมบางท่านคิดว่าไม่มีตังค์สักบาทไม่กล้าไปวัดเพราะอะไร ไม่กล้า มาเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่ใช่ การทำบุญเนี่ยมันมีอยู่หลายช่องทาง หลายรูปแบบ ถ้า ที่ท่านสอนไว้เนี่ยบุญกิริยาวัตถุ10เนี่ยมีตั้ง10มีตั้ง10อย่างอ่ะ มีตั้ง10อย่างที่เราสามารถขวนขวายบุญได้ทำบุญได้ อย่างเช่นที่เรา คุ้นๆกันก็คือการให้ทานคุณโยม การให้ทาน ก็คือการให้ สิ่งของ หรือการไปถวายวัดเนี่ย เอาของเอาสังฆทานที่เราชอบ เอาไปถวาย ในช่วง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบ้างหรือวันเกิดวันคล้ายวันเกิดบ้าง แล้ว เราจะถวายยังไง ให้ได้อานิสงส์มาก ในการทำบุญหนึ่งครั้งเนี่ย บางคนมาทำบุญอันนี้เล่าเป็นเกร็ดให้ฟัง บางคนมาทำบุญเนี่ยจะทำบุญอุทิศให้คนตาย เข้าใจว่า คนตายไปแล้วเนี่ยเขาชอบอะไรให้ถวายสิ่งนั้นไปให้ ให้เอาสิ่งนั้นมาถวายพระแล้วเขาจะได้รับ ลองนึกดูนะโยมสมมุติว่า คนที่ตายไปแล้ว เขาชอบเหล้าล่ะ ชอบสุราเอามาถวายพระได้ไหม ไม่ได้ ของบางอย่างเนี่ยถวายพระไม่ได้นะเช่นสุรา อย่างเช่นสุราหรือจะเป็นพวกอาวุธพวกสิ่งของที่เป็นผิดกฎหมายเนี่ย บางคนว่าเพื่อนชอบกินเหล้าเอาเหล้ามาถวายพระแล้วเพื่อนจะได้ รับไม่ใช่ ไม่ใช่ วัตถุเนี่ยมันต้องเป็นวัตถุที่บริสุทธิ์หนึ่ง สองคือบุคคลบริสุทธิ์ สาม เจตนาบริสุทธิ์ สามอย่างนี้ ถ้าเราทำได้อานิสงส์ของการให้ทานก็จะเยอะ วัตถุบริสุทธิ์คือของที่เรา นำมาถวายพระเนี่ย เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ไปขโมยเขามา เป็นของที่เราเนี่ย เอามา ด้วยความบริสุทธิ์ พูดง่ายๆไม่ได้ปล้นไปจี้เขามานี่แหละอันนี้เขาเรียกว่าวัตถุบริสุทธิ์ สองบุคคลบริสุทธิ์ก็คือ ทั้งคนถวายและคนรับ ทั้งคนถวายและคนรับก็คือเราเป็นผู้ถวาย พระเป็นคนรับ อย่างที่สามก็คือเจตนาบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ก็คือใจเราเนี่ยบริสุทธิ์ในการให้ ตอนที่เราไปถวายท่านแบ่งเป็นสามอย่างก็คือบุพเจตนา ก่อนให้ เรามีใจยังไงเรามีใจที่ยินดีไหม มุญจนะเจตนาระหว่างให้ จิตใจเราเนี่ย เบิกบานไหม และก็สามอัปปราเจตนา หลังจากให้ไปแล้วเสียดายไหมอย่างเช่นบางคนเอาไปถวายพระแล้ว เสียดายในภายหลังไหม อย่างเงี้ย ถ้าเราทำครบทั้งสามอย่างนี้อานิสงส์ก็จะเกิดมา ในสมัย หนึ่งเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งโยม เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ชื่อว่าอุมาทันตี ถ้าใครอยากสวยเนี่ยให้เอาสิ่งนี้นะมาถวายนะ ชื่อว่าอุมาทันตี เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ในอดีตเนี่ยก่อนที่นางจะมาเกิดเป็นนางอุมาทันตีเนี่ย เคยเป็นคนรับจ้างมาก่อน เคยเป็นคนรับจ้างมาก่อนไปทำงานรับจ้าง ทำงานตั้ง3 ปี 3 ปีแล้ว เจ้านายก็เลย ให้ผ้าแบบดีเลยล่ะ ผ้าเนื้อแบบดีเลย ให้กับผู้หญิงคนเนี้ย เป็นค่าจ้าง ให้ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นค่าจ้างนางก็ดีใจ ว่าทำงานตั้ง3 ปี ถึงจะได้ผ้าผืนนี้มา นางได้ผ้าเสร็จปุ๊บ ระหว่างทางกลับบ้าน มีพระรูปหนึ่ง ลงไปส่งน้ำ สมัยก่อนเนี่ยถ้าส่งน้ำก็ต้องไปส่งอยู่ที่ สระน้ำหรือหนองน้ำนะ พระท่านลงไปส่งน้ำท่านถอดจีวรไว้ถอดสบงไว้ อยู่ที่ริมฝั่ง แต่เผอิญ โจรมาขโมยจีวรไป มาขโมยผ้าไป ผ้าหายไปหมดเลย หลวงพี่ส่งน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาปุ๊บไม่เจอจีวร ไม่เจอสบง โอ้ทำยังไงเนี่ยว่างั้นจะไปไหนก็ไปไม่ได้ก็เลย ไปที่ พุ่มไม้ ก็เลยไปเอากิ่งไม้เนี่ยมาปิดบังไว้กันอายว่างั้นก็เลยไปอยู่พุ่มไม้นั่นแหละ หญิงคนนี้ ระหว่างทางถือผ้ามา ก็เลยเห็นพระ ก็เลยถามพระว่า เอ้าพระคุณเจ้า ทำไมไปอยู่พุ่มไม้ล่ะ ถ้าพูดภาษาเราก็เอาแต่หัวขึ้นมานะ พระคุณเจ้าทำไม ไปอยู่พุ่มไม้ล่ะทำไมไม่ออกมา หลวงพี่รูปนั้นก็เลยบอกว่าออกมาไม่ได้โยม อาตมาออกจากพุ่มไม้ไม่ได้เพราะลมมันเย็น ว่าหลวงพี่ท่านมีแต่กิ่งไม้ปิดไว้ ออกมาจาก พุ่มไม้ไม่ได้โยมเอาหลวงพี่เป็นอะไร โอ้พอดีมีโจรเนี่ยมาขโมยจีวรพระไปไม่เหลือสักชิ้นเลยโยมสบงก็ไม่เหลือเหมือนกัน นางคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเกิดศรัทธา โอ้ ถ้าเราถวายผ้าผืนนี้ไปให้หลวงพี่ท่านใส่ ท่าน ก็จะได้ออกจากพุ่มไม้ นางคนนี้ก็เลยแบ่งผ้าเนี่ย ถวายหลวงพี่ไปครึ่งหนึ่ง พอถวายไปเสร็จปุ๊บหลวงพี่ก็ได้ใส่แค่ท่อนล่างคือปกปิดแค่ท่อนล่างแต่ว่าท่อนบนเนี่ย ใส่ไม่ได้ ไม่พอผ้าไม่พอ นางคนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถวายไปแค่ครึ่งเดียวหลวงพี่ท่าน ปกปิดได้แค่ท่อนล่าง ถ้าเราถวายอีก ท่อนหนึ่ง หลวงพี่ท่านก็จะครบพอดี ก็เลยถวายผ้าทั้งหมดเนี่ย ให้หลวงพี่ไป หลวงพี่รูปเนี่ยพอใส่ผ้าเสร็จแล้วปุ๊บ นางคนนี้ ก็ได้อธิษฐานว่าสาธุว่างั้น เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย เป็นคนงดงาม เป็นคนมีผิวงาม ใครเห็นก็เป็นต้องหลงไหล ใครเห็นก็เป็นต้องตะลึงว่างั้น นางคนนี้อธิษฐานเสร็จก็กราบลาหลวงพี่กลับไปบ้าน ระหว่างทาง ตาย โดนงูกัดตาย พอตายเสร็จปุ๊บด้วยจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล ของนางเนี่ยที่นางถวายผ้าให้กับพระรูปเนี้ย ทำให้นางเกิดมา ในตระกูลตระกูลหนึ่งเป็นตระกูลของเศรษฐี เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ด้วยอานิสงส์อะไร ด้วยอานิสงส์ในการถวายผ้า ให้กับพระรูปนั้น สวยจนพ่อแม่ไม่ให้ออกจากบ้าน ไม่ออกจากบ้านเลยเพราะว่าใครเห็นเป็นไม่ได้เลยเพราะว่านางสวยมาก สวยจริงๆพออายุ16ปี พ่อก็เลยปรึกษากับแม่ของนางคนนี้ว่า ใครจะเหมาะสม กับลูกสาวของเราเพราะว่าลูกสาวของเรานี่สวยมาก ก็เลยส่งจดหมายไปหาพระราชา บอกพระราชาว่าพระราชาข้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ไม่มีใครเหมาะสมมากกว่าพระราชาอีกแล้ว พระราชาเลยบอกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งพราหมณ์ไปนะไปตรวจเพราะว่าคนที่จะมาเป็นพระมเหสีได้ ต้องให้พราหมณ์เนี่ยไปตรวจลักษณะก่อน ครบไหม ครบตามลักษณะไหม พระราชาก็เลยส่งพราหมณ์ มาตรวจลักษณะของผู้หญิงคนนี้ มาที่บ้าน พอมาที่บ้านพราหมณ์มาที่บ้านปุ๊บพราหมณ์ทั้งสี่คนก็เข้าไปทานข้าวอยู่ในบ้านเศรษฐีก็เอาข้าวมาให้พราหมณ์เหล่านั้นกิน เผอิญในขณะที่พราหมณ์เนี่ยกำลังทานข้าวอยู่ นางคนนี้ ก็ออกมาจากห้องพอดี พอพราหมณ์ทั้งสี่คนเห็น หน้าของนางคนนี้ ถึงกับตะลึงเลย ตะลึงจนพราหมณ์คนแรกเนี่ยกำลังจะกินข้าว เอาข้าวเนี่ยเข้าปากแต่ว่าเลยไปอยู่บนหัวเลย พราหมณ์คนที่สองกำลังจะเอาข้าวเข้าปาก เผอิญเอาข้าวไปใส่รักแร้ พราหมณ์คนที่สามทุบฝาบ้านเลยเห็นคนสวย พราหมณ์คนที่สี่วิ่งเลย เจอคนสวยว่างั้นเจอคนสวยตะลึงพราหมณ์เหล่านี้ คล้ายๆว่าเป็นบ้าไปเลยตกตะลึงไปเลยเพราะว่าเห็นคนสวย นางคนนี้เลยบอกว่าเฮ้ยพราหมณ์เหล่านี้เขาเป็นอะไรกัน ไล่พวกมันออกไปว่างั้นนางคนนี้ก็เลยไล่พราหมณ์เหล่านี้ออกจากบ้านไป พอพราหมณ์เหล่านี้ รอดพ้นสายตาของนางคนนี้ไปก็กลับมาอาการปกติเอ้าพวกเราเป็นอะไรว่างั้น ก็เลยไปกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่ พระองค์ผู้สมมุติเทพว่างั้น ผู้หญิงคนเนี้ย เป็นคนกาลกันนีว่างั้น เพราะว่าใครเห็นแล้ว ก็ต้องเป็นบ้าว่างั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่านางสวยมาก สวยจนคนต้องตะลึงเพราะว่าอานิสงส์อะไร อานิสงส์การถวายผ้า อานิสงส์การถวายผ้าเพราะว่านางเนี่ยเคยถวายผ้าพระมา อันเนี้ย การทำบุญคุณโยมการทำบุญเนี่ยท่านเน้นที่ เจตนาของเรา เจตนาของเราเนี่ย เป็นยังไงก่อนที่เราให้เนี่ยเราเป็นยังไงขณะที่เราให้เนี่ยเราเป็นยังไง หลังจากที่เราให้ไปแล้วเรารู้สึกยังไง พูดง่ายๆว่าอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ ถ้าใจเราดี ใจเราเป็นกุศล อานิสงส์ของการให้ทานมันก็จะมากการทำบุญเนี่ย เพราะว่า บุญเนี่ยท่านบอกว่าให้ทำตามกำลังศรัทธาของเรา อย่าไปทำแข่งกับใครนะ บางคนเห็นคนบริจาค100 บาทตัวเองมีเงิน20ถ้าเราบริจาคทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่เหลือเงินสักบาทฉะนั้นแล้วทำบุญเนี่ยให้ทำตามกำลังศรัทธาของเรา ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มี ตัวเองไม่มีแล้วอยากทำแต่ว่าทำไปแล้วตัวเองเดือดร้อนอันนี้ก็ไม่สมควรนะ สิ่งใดก็ตามที่เราทำแล้วคนอื่นมีความสุขแต่ตัวเองมีความทุกข์อย่าทำสิ่งใดก็ตามที่เราทำแล้วเรามีความสุข คนอื่นมีความทุกข์อย่าทำ สิ่งใดก็ตามที่คนอื่นมีเราทำแล้วคนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขสิ่งนั้นน่ะควรทำ ท่านบอกว่าให้ทำบุญตามกำลังศรัทธา แล้ว บุญนั้นน่ะ มันจะให้ผลเราให้ผลมาก แล้วการทำบุญเนี่ยมีแค่การถวายสิ่งของไหม ไม่เลย บุญกิริยาวัตถุ10เนี่ยมีข้อหนึ่งที่ทำง่ายมากก็คือ ไวยาวัจจมัย ไวยาวัจจมัยก็คือการที่ช่วยเหลือคนอื่นการขวนขวายในการทำบุญ โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมมีคนมากมายเลยออกมาทำโรงทานแจกของช่วยเหลือผู้ ที่ ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อันนี้ก็เป็นการทำบุญเหมือนกัน เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือบางท่านเนี่ยว่างๆก็ไปกวาดวัดกวาดลานวัดล้างห้องน้ำอันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกัน หรือง่ายๆก็คือ แบ่งส่วนบุญให้คนอื่น เราทำบุญแล้วก็แบ่งส่วนบุญให้คนอื่นอันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นคนอื่นทำความดีแล้ว เราก็สาธุอนุโมทนาบุญกับเขา อันเนี้ยเราก็ได้บุญเหมือนกัน